สวัสดีตอนเช้าของวันพระมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ เออ ต้นอ้อก็ อ่า มาตั้งแต่ลำนะคะ ออกมาจากสารคาม ก็มาฮอดบ้านตีสี่เนาะค่ะ ฮอดตีสี่ก็เก็บสิ่งเก็บของอาบน้ำอาบในแล้วก็เตรียมตัวออกมาซื้อของใส่บาตรเนาะ เออ นอนบ่ทันหลับดีปานใดดอก เพราะว่ามันมาฮอดตีสี่เนาะค่ะ ก็มันอากาศมันก็เย็นเย็นหนาวหนาว ต้นอ้อก็เลยถือโอกาสว่า เออ มื้อนี้เป็นวันพระ บ่ทันฟ้าวนอนดอก เดี๋ยวไปทำบุญวันพระก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ได้หยังแหน่มาเบิ่งกัน ต้นอ้อได้อันนี้เด้อ ไปได้ปลานึ่งนี่ ปลานึ่งตัวบักใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีกุนเชียง มีแจ่ว มีข้าวต้ม มีข้าวเหนียว แล้วที่สำคัญได้ดอกบัวสวยๆมาด้วย เออ มื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ เอ่อ อยู่ตลาดเพิ่นก็เอาดอกบัวมาขาย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีไผออกมาค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่มาแล้วสองสามท่านนะคะ คุณแม่มาแล้วสองสามท่าน แล้วน้องเหมียวมาแล้ว ระวังรถด้วยลูกเด้อ ระวังรถนะจ๊ะ ตอนเช้ามาใส่บาตรเจอแมวค่ะ <laughs> โอ้ย บ่มีหยังให้กินดอก จ้า บ่มีหยังให้กิน อย่ากินอาหารคนมันสิ มันสิเป็นโรคไต โอเคไหม นั่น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  <laughs> โอ้ย ทุกคนมาทำบุญเจอแมว มาใส่บาตรเจอแมว แมวแต่เช้าเลย เจอแมวแต่เช้าเลยจ้า อยู่บ้านหลังไหน อยู่บ้านหลังไหน จะแม่นดม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พู้นเวียน พู้น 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 เกี่ยวเวียน เกี่ยวเวียน เอา เอา เกี่ยวเวียน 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 โอ้ย อ่า ยังไม่เห็นพระคุณเจ้าว่าจะมากี่รูปนะคะ อันนี้น้องเหมียวก็มาเล่นด้วย น้องเหมียวก็มาเล่นด้วยเลย เล่นด้วยเลย เล่นด้วยเลยเนี่ย เล่นด้วยเลยเนี่ย หือ ไปแล้ว นั่น ไปถามหาแนวกินติ บ่มีดอก อืม มีแนวกินดอก แล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ อืม เย็นคัก นั่นนั่นนั่นอย่าไปใกล้หนทาง <laughs>
รถจะ เออเหรอเหรอเหรอโอ้
จะแม่นเล่าคัก
ย
คือพวมเห็นเพิ่นมาบุนี่ คือบ่เคยเห็นมาจักเทื่อ
เหรอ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 
บ่จ้าแม่ แม่หวัดดีค่ะ <laughs> ว่าสิเซาก็บ่เซาเนาะ ขี้มูกย้อยมาอีกแล้วแม่ <laughs> จ้ะ เขาว่ามันจิเย็นมาอีกเด้
ที่สิบเจ็ดสิบแปดก็มีฝนแน่แล้ว
เย็นมาอีกแล้ ว อืม
ฝนมันสิเปลี่ยนถ่ายจากหนาวเป็นร้อนไปจากร้อนเป็นหนาวจากนี่ละมันก็เลยมี
นี่ ก็มี ทีมงานรอใส่บาตร แมวก็มาหยอก จะแม่นแมวมาหยอก
โอ้ยหาทุ่มก็ออกได้ออกดีนะ
อืม
<laughs> แดงไปจั่งซี้ไข่ต้มเราก็ปอกพร้อมเด้วัดนี้เพิ่นเพิ่นสิค่อนข้างง่ายๆ
<laughs> จ้ะ คุณแม่ชวนไปร่วมบุญนะคะ แม่จะทำโรงทานไปวัดอะไรเอ่ย
จ้ะ วัดภูหอค่ะ
วัดภูหอ อยู่ที่อำเภอ
วัดภูหออยู่ที่อำเภอภูภูหลวงจังหวัดเลย
อ๋อ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะคะ วันที่สิบห้า
วัดภูหอ
นะจ๊ะทุกคน ไผสิไป เดี๋ยวต้นอ้อสิโมทนาบุญนำอยู่ดอกค่ะ <laughs>
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยนี่กันอีกเที่ยหนึ่งค่อย
ค่ะ ให้แม่เป็นเป็นผู้เฮ็ดนั่นล่ะ เพราะว่าลางเทื่อมันก็ยากเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ไปค่ะ
จ้ะจ้ะ อันผู้เฮ็ดนี่บ่ยากเพราะว่ายามมื้อแลงว่าแต่เราว่าแต่เราอั่นข่าวเพิ่นเว้าเพิ่นจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นสิมาเฮ็ดรวมกันเลย
อืม เราตั้งท่าแล้ว โอ้ หลวงพ่อมาแล้วหนึ่ง
มาแล้วบ่
สอง สาม สี่ รูปเหมือนเดิมนะคะทุกคน
จ้ะ
โอ้ นี่ คุณเจ้ามาแล้วจ้า สี่รูปคือเก่า อ่า เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะคะ เช้านี้อนุโมทนาสาธุบุญเด้อจ้า